พว้รักอะ่ะเขาก็พูดดีอะ่ะเขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งหัวข้าหัวขามันเป็นให่ผมหลงนะทำมันจบตรงนี้แหละ<ำ>เวลาเขาโทรมาพระองค์ให้เขาตลอดคือมไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียวที่รักของพี่ว้าพื้นรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะเขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งหัวข้าหัวขามันเป็นให่ผมหลง เขาก็พูดดีอ่ะมันก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งหัวข้าหัวขามันเป็นแม่ผมหลงนะทำมันจบตรงนี้แหละเวลาเขาโทรมาพระองค์ให้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียวที่รักของที่ถ้าือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะมันก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งหัวข้าหัวขามันเป็นแม่ผมหลงนะ เัาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งหัวข่าหัวขามันเป็นแม่ผมหลงแมทำมันจบตรงนี้ที่รักของพี่บ้าคือรักเขาก็พูดดีมัาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งหัวข้าหัวขามันเป็นแม่ผมเวลาเขาโทรมากระองให้เขาตลอดคไม่มีขัด แม้แต่ครั้งเดียวที่รักพี่บ้าคือรักอ่ะเขาก็เขาก็พูดดีอ่ะเขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งหัวข้าหัวขามันเป็นให้ผมหลง เวลาเขาโทรมาโอให <bunker> ้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียวพี่รักองพี่ถ้าคือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะเขาว่าเรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งหัวข่าหัวขางมันเป็นใมผมหลงแม่ว่าคือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะเขาว่าเรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งหัวข้าหัวขาง